ก็แจ้งกันมาแล้วนะครับสำหรับอัปเดตที่กำลังจะมาใน 99 คืนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าอัปเดตที่จะมาใน 99 วันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็คืออัปเดตที่จะมาในรอบนี้ก็คือ Volcano Biome Part ที่ 1 นะครับ แสดงว่ามันต้องมีแบบว่าหลาย part แน่เลยนะครับ อันนี้มาแบบว่า part แรกนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเวลาที่จะมาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่ 14 ที่จะถึงนี้นะครับ เวลาเที่ยงคืน และอีเวนต์นี้นะครับจะอยู่ถึงวันเสาร์ที่ 20
เวลาบ่ายโมงนะครับ
ก็มีเวลาให้เล่นอีเวนต์นี้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับท่านผู้ชมน่าจะก่อน part 2มาหรือเปล่า และในส่วนของวันอาทิตย์ที่ 14 เนี่ยนะครับก็อาจจะมีปาร์ตี้อัปเดตมาอีกรอบนะครับ ก็อาจจะต้องเข้ามาเล่นช่วงเวลาประมาณวันที่ 13 ตอนวันเสาร์นะท่านผู้ชมเข้ามาตอนประมาณ 5 ทุ่มอย่างเงี้ยเข้ามารออาจจะมีปาร์ตี้อัปเดตมาเวลาแถวๆนั้น ถ้าเขาไม่เลื่อนซะก่อนนะครับ
ส่วนในรูปนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นหน้าตาแลนด์มาร์คใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาใน map นะท่านผู้ชมแบบว่าให้เราเข้าไปสำรวจหรือเปล่า อันนี้ดูเป็นเหมือนที่ขุดเจาะน้ำมันนะท่านผู้ชม แต่ว่าตั้งอยู่ในภูเขาไฟหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องรอดูอัปเดตอีกที ต่อไปเนี่ยจะมีโน้ตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ จริงๆ ไม่ใช่แบบว่าคำอธิบายเล็กๆน้อยๆหรอกท่านผู้ชมมันเป็นไอ้นี่เลยนะคำอธิบายในการอัปเดตเลยนะบรรทัดแรกเนี่ยเขาบอกว่า biome ภูเขาไฟนะครับแล้วก็จะมี challenge ใหม่นะท่านผู้ชมแบบว่าการท้าทายใหม่แล้วก็ภูเขาไฟนะเขาบอกไว้แค่นี้เลย ส่วนบรรทัดที่2เนี่ยคือเขาบอกไว้ว่า biome ภูเขาไฟนะครับจะมาแทนที่ biome หิมะในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะท่านผู้ชมเขาบอกว่า next 2 week อ่ะอาจจะมาอยู่ 2 สัปดาห์หรือเปล่าหรือ 2 สัปดาห์ข้างหน้า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าที่ผมเข้าใจก็คือ น่าจะมาอยู่แทนที่ 2 สัปดาห์นะท่านผู้ชม แล้วพอแบบว่าอีเวนต์หมดนะท่านผู้ชมก็จะเป็น2 biome นี้สลับกันแบบสุ่มนะท่านผู้ชมแบบว่าเหมือนว่าเรากดเข้า match ใหม่อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น biome หิมะ กดเข้า match ใหม่ก็อาจจะเป็น biome ภูเขาไฟอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งการอัปเดตเนี่ยก็มีแจ้งเตือนแค่นี้นะท่านผู้ชมที่เขาบอกออกมานะ ส่วนข้อมูลหลุดอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปหาดูนะท่านผู้ชม แต่ว่าที่ผมรู้ก็มีแค่นี้แหละ เอาเป็นว่าวันนี้ก็พอแค่นี้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ซึ่งถ้าใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ผมจะขอขอบคุณยิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันเยอะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ